สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมลำเพลินวงศกรครับผม
ผมเต๊ะตระกูลตอครับผม
พวกเราสองคนเจ้าของผลงานเพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้านะครับผม
ห่อหมก นะครับ
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกทำหาดหัวไหลมาหัวทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว
วันนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้พี่น้องนะครับแฟนบอลนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งเป็นบ้านเกิดผมเองนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับผมก็ ขออำนวยอวยพรนะครับให้พี่น้องแฟนบอลนะครับผมทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะครับผมใน วันปีใหม่ไทยนะครับผมหรือวันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม
แล้วก็ส่วนในการเล่นน้ำก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับผมเนาะสิ่งใดไม่ควรก็อย่าเล่นกันนะครับผมแล้วก็ ขับรถขับราเมาห้ามขับนะครับผมเนาะง่วงก็นอนนะครับแล้วก็เล่นก็ระวังเป็นไข้กันด้วยนะครับผมหัดกินยากันด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้เจอกันได้ที่งาน
ช้างบุรีรัมย์สงกรานต์เพื่อนกู